หุ้น กองทุน ลงทุนต่างประเทศผ่าน DR อัพเดท ประจำเดือนมิถุนายน 2568 สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ Mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตเกี่ยวกับ DR นะครับ หลังจากจบสิ้นเดือนพฤษภาคมกันไปแล้วนะครับ
Wow.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดโอกาสในการลงทุนสำคัญๆที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ สำหรับสิ้นเดือนพฤษภาคมที่จบไปนะครับ ขณะนี้เรามี DR แล้วทั้งหมดถึง 119 ตัวนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังหุ้นต่างประเทศนะครับ ที่ทำให้เราซื้อขายได้สะดวกนะครับ และปัจจุบันนะครับสามารถซื้อขายได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ โดยหุ้นที่อ้างอิงดัชนีที่ตลาดอเมริกาและยุโรปนะครับ จะสามารถซื้อขายได้ทั้ง 2 ช่วงเวลานะครับ ที่สำคัญนะครับ ค่าธรรมเนียมการซื้อขายนะครับ เหมือนกับการซื้อขายหุ้นไทยทุกประการนะครับทำให้เรามีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ในการที่จะลงทุนต่างประเทศนะครับ ใน DR 119 ตัวนะครับ ก็จะมี 94 ตัวนะครับ ที่อ้างอิงหุ้นสามัญนะครับ และ 25 ตัวนะครับ อ้างอิงกับกองทุน ETF นะครับ ซึ่งกองทุนนี้ก็มีทั้งกองทุนรวมหุ้นเทคโนโลยี กองทุนรวมหุ้นใหญ่ กองทุนรวมหุ้นปันผล กองทุนทองคำ กองทุนน้ำมันเป็นต้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายนะครับ ให้เราสามารถเลือกลงทุนได้ตามความถนัดของเรานะครับ มาดูสถิติจำนวนรวม DR กันบ้างนะครับ ในปี 2018 นะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ เรามี DR เพียง 1 ตัวนะครับ ถัดมานะครับ ในปี 2022 นะครับ เรามี DR รวมเป็น 10 ตัวนะครับ 2023 เรามีรวมเป็น 18 ตัวนะครับ และ 2024 นะครับ เรามีเพิ่มขึ้นเป็น 46 ตัวนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ในปีนี้นะครับ ถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่เพิ่งจบไปนะครับ เรามี DR รวมแล้วทั้งหมด 119 ตัวนะครับ เฉพาะ 5 เดือนแรกของปีนี้นะครับ เรามี DR เข้ามาทั้งสิ้น 73 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เป็นทางเลือกในการลงทุนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ แต่ละตัวว่ามี DR อะไรบ้างนะครับ กราฟนี้จะเป็นกราฟที่แสดงจำนวนการเพิ่มขึ้นของ DR นะครับ ใน 6 เดือนล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าเดือนธันวาคม 2024 นะครับ มีเพิ่มขึ้นมา 1 ตัวนะครับ จากนั้นมกราคมนะครับ 2025 มีเพิ่มเข้ามาใหม่อีก 4 ตัวนะครับ กุมภาพันธ์เข้ามาอีก 4 นะครับ มีนาคมนะครับมา 7 เมษายนมา 8 นะครับ และพฤษภาคมนะครับที่เพิ่งจบไปนะครับ อันนี้มีมาถึง 50 ตัวเลยนะครับ ถือว่าคึกคักสุดๆนะครับ ตลาด DR ช่วงนี้นะครับ โดยใน 50 ตัวนี้นะครับ จะมี 20 ตัวนะครับ ที่แปลงมาจาก DRX แปลงมาเป็น DR นะครับ เพื่อความสะดวกในการซื้อขายนะครับ ซึ่งสำหรับ DRX ที่แปลงมาเป็น DR นะครับ แอดก็ได้ทำคลิปแยกนะครับ อธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับใน 20 ตัวนะครับ ว่าเป็นหุ้นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ สำหรับ DR ใหม่นะครับ ที่เข้ามาในเดือนพฤษภาคมนะครับ ทั้งหมด 50 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ โดยจะมาจากธนาคารกรุงไทยนะครับ 20 ตัว มาจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ 13 ตัว มาจาก KKP หรือว่าเกียรตินาคินภัทรนะครับ 10 ตัว แล้วก็มาจากหยวนต้านะครับ 7 ตัวนะครับ โดยใน 20 ตัวนะครับ ที่มาจากกรุงไทยนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่แอดพูดถึงนะครับ คือเป็นกลุ่มของ DRX นะครับ ที่เปลี่ยนมาเป็น DR นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Apple นะครับ APPL 80 นะครับ ก็คือหุ้นของ Apple นะครับ ผู้ผลิต iPhone iPad iPod นะครับ AMD 80 นะครับ บริษัท AMD AMZN 80 Amazon นะครับ ซึ่งในแต่ละตัวที่เหลือนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกได้จากลิงก์ที่แอดจะแปะไว้นะครับ ได้ทำคลิปแยกไปต่างหากแล้วนะครับ ส่วนที่เข้ามาใหม่นะครับ ของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ Apple นะครับ Amazon นะครับ Alibaba ไป่ตู้นะครับ BYD นะครับ Google Meta MSFT นี่คือ Microsoft นะครับ Nvidia Ping An Tencent Tesla และก็ Xiaomi นะครับ ซึ่งก็เป็นหุ้นที่เราได้ยินชื่อก็น่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับที่เข้ามาในกลุ่มของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ส่วน KKP นะครับ เกียรตินาคินภัทร อันนี้จะมีหุ้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาผสมอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ADBE 06 นะครับ ADBE 06 ก็คือตัวนี้คือ Adobe นะครับ เป็นหนึ่งในบริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดและหลากหลายนะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ อย่างเช่น Adobe Acrobat Adobe Photoshop นะครับ เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะเป็น Amazon นะครับ อันนี้รู้จักอยู่แล้วนะครับ BDX ตัวนี้จะเป็น Becton Dickinson นะครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านการแพทย์นะครับ จากสหรัฐที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 100 ปีในการพัฒนาและผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะครับ ถัดมานะครับ JPMUS 06 นะครับ ตัวนี้ก็คือ JP Morgan Chase นะครับ บริษัททางด้านการเงินชั้นนำนะครับ ที่ อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถัดมานะครับ Meta นะครับ MS MS นี่คือ Morgan Stanley นะครับ ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับธนาคารการเงินนะครับ ให้บริการทางการเงินที่หลากหลายนะครับ ทั่วโลกนะครับ Morgan Stanley Microsoft นะครับ NDAX นะครับ NDAX นี่คือ NASDAQ นะครับ หนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีบทบาทในการให้บริการการซื้อขายหลักทรัพย์ การเคลียร์ธุรกรรม กำกับดูแลและการจดทะเบียนหลักทรัพย์นะครับของ NASDAQ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลงทุนตัวนี้ได้นะครับ อันนี้คือ Netflix นะครับ แล้วก็ Visa นะครับ ก็เป็นบริษัทชั้นนำที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางฝั่งของอเมริกานะครับ ในกลุ่มของเกียรตินาคินนี้นะครับ ถัดมานะครับ อีก 7 ตัวนะครับ จากหลักทรัพย์หยวนต้านะครับ ตัวแรกนะครับ Costco ตัวนี้คือ Costco Wholesale นะครับ ดำเนินธุรกิจคลังสินค้า กว่า 915 แห่งทั่วโลกนะครับ เน้นขายสินค้าคุณภาพสูงราคาประหยัด ภายใต้ระบบสมาชิกนะครับ ตัวถัดมานะครับ Disney นะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ผู้นำธุรกิจบันเทิงสตรีมมิ่ง กีฬาและสวนสนุกระดับโลกนะครับ Disney ถัดมานะครับ Gold US นะครับ Gold US นี่ก็คือ ETF นะครับ ที่อ้างอิงกับ SPDR Gold Share นะครับ โดยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะครับ ถือครองทองคำแท่งจริงกว่า 939 ตันนะครับ SPDR Gold Share นะครับ ตัวต่อมานะครับ JPMUS นะครับ ก็คือ JP Morgan Chase นะครับ ที่พูดถึงไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับ Nvidia ตัวนี้นะครับ Pfizer นะครับ Pfizer นี่ก็น่าจะ รู้จักชื่อกันดีนะครับ เกี่ยวกับ บริษัทชีวเภสัชนะครับ มีชื่อเสียงด้านการค้นคว้าพัฒนาผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาทั่วโลกนะครับ มุ่งเน้นการพัฒนายาที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้ป่วยได้ ครอบคลุมโรคเชื้อมะเร็ง โรคเรื้อรัง และวัคซีนนะครับ เช่น วัคซีนโควิดนะครับ ที่เราเคยได้ยินชื่อกันดีนะครับ Pfizer และตัวสุดท้ายนะครับ QQQM นะครับ ตัวนี้ก็คือ Invesco NASDAQ 100 นะครับ เป็น ETF ที่ ลงทุนอ้างอิงดัชนี NASDAQ นะครับ ประกอบด้วยหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ 100 อันดับนะครับ QQQM นะครับ สำหรับ 2 ตัวที่ แอดทำสีส้มไว้นี่นะครับ ก็คือจะเป็น ETF นะครับ เป็นกลุ่ม ETF ส่วนสีขาวทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นหุ้นรายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะครับ จากหน้าเพจของแอดก็ได้นะครับ หรือจะค้นหาจากเว็บของตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับ เรามาดูจำนวน DR ตามตลาดหลักทรัพย์ที่อ้างอิงนะครับ ปัจจุบันนะครับมี ตลาดหลักทรัพย์ที่อ้างอิงอยู่ทั้งหมด 10 ตลาดนะครับ โดยอันดับ1นะครับก็จะเป็น อเมริกานะครับ มี DR ที่อ้างอิงอยู่ทั้งหมด 44 ตัวนะครับ อันดับ 2 รองลงมานะครับ ก็เป็นฮ่องกงนะครับ 42 ตัวนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ อันดับ3นะครับ สิงคโปร์นะครับ 9 ตัว อันดับ 4 ญี่ปุ่นนะครับ 8 ตัว อันดับ 5 เวียดนาม 6 ตัวนะครับ ตามมาด้วยฝรั่งเศส 4 ตัว ไต้หวัน 3 ตัว เนเธอร์แลนด์ 1 อิตาลี 1 และเดนมาร์กอย่างละ 1 ตัวนะครับ ก็ทั้งหมด 119 ตัวนะครับ 119 DR จาก ตลาดหลักทรัพย์อ้างอิง 10 ประเทศนะครับ
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นกราฟแบบ Pack Circle Chart นะครับ ให้เห็น ขนาดของ แต่ละตลาดอ้างอิงนะครับ ที่มี DR ของเราอ้างอิงอยู่นะครับ USA นะครับฮ่องกง เรามาดู Market Cap นะครับ มูลค่าหลักทรัพย์รวมของ DR กันบ้างนะครับ ว่า มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับ Market Cap นะครับ ในปี 2024 นะครับ Market Cap ของ DR อยู่ที่ 26,000 ล้านนะครับ ส่วนปี 2025 นะครับ เดือนมกราคมก็เป็น 26,700 ล้านนะครับ ขยับมาเป็น 31,000 ล้านในเดือนกุมภานะครับ และขึ้นมา 33,000 ล้านในเดือนมีนานะครับ ก่อนจะตกลงมาที่ 28,000 ล้านนะครับ อันเนื่องมาจากผลของ นโยบายภาษีการค้านะครับ ที่ออกมาในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ที่ทางสหรัฐอเมริกามีการเรียกเก็บภาษีกับประเทศคู่ค้านะครับทำให้เกิดความปั่นป่วนในตลาดการเงินและการลงทุนนะครับ ก่อนที่สิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ Market Cap จะพุ่งมาเป็น 34,700 ล้านบาทนะครับ ก็อันเนื่องมาจากมี DR ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นจำนวนถึง 50 ตัวนะครับ ก็ อาจจะทำให้เกี่ยวกับ Market Cap ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เรามาดูเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้นับเป็นเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ เติบโต 1.7% นะครับ กุมภาพันธ์เติบโตที่ 16.8% มีนาคมก็ยังเติบโตนะครับ แต่ว่าลดลงมาหน่อยนะครับ เหลือ 5.6% ส่วนเมษายนนะครับ ติดลบนะครับ ลบ 14% ก่อนที่พฤษภานะครับ จะกลับมาเป็นบวกอีกครั้งนะครับ 22.6% นะครับ เกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของมูลค่าหลักทรัพย์นะครับ หรือว่า Market Cap นะครับ เรามาดูมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ 20 อันดับแรกบ้างนะครับ Market Cap 20 ตัวแรกของ DR นะครับว่า เรียงจาก Market Cap ใหญ่ไปเล็กนะครับ อันดับ 1 นะครับ Market Cap เยอะที่สุดก็คือ FUE BFVND 01 นะครับของเวียดนามนะครับ ETF ของเวียดนาม มี Market Cap อยู่ที่ 6,500 ล้านบาทนะครับ รองลงมาก็ยังเป็นของเวียดนามนะครับ E1 VFVN 30 นะครับ 4,700 ล้านบาทนะครับ Market Cap ของ ตัวนี้นะครับ ตามมาด้วย Alibaba นะครับ 3,700 ล้านนะครับ ไปตู้นะครับ 2,200 ล้าน Xiaomi 1,800 ล้าน ผิงอัน Tencent Nvidia นะครับ ตามลำดับนะครับ Tesla 1,000 ล้านนะครับ ก็ไล่ลำดับมาตามนี้นะครับ 20 อันดับแรกที่มี Market Cap สูงสุดนะครับ จาก 119 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น Pack Circle Chart นะครับ ให้เห็นขนาดของ Market Cap นะครับของแต่ละตัวนะครับ เทียบกันว่าขนาดเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ เรามาดูมูลค่าหลักทรัพย์ตามตลาดที่อ้างอิงครับ Market Cap ที่อ้างอิงอยู่กับ แต่ละตลาดอ้างอิงนะครับ อันดับหนึ่งนะครับจะเป็นฮ่องกงนะครับ มี Market Cap อยู่ที่ 15,900 ล้านบาทนะครับ อันดับ 2 รองลงมานะครับ เวียดนามนะครับ 11,900 ล้านบาท และอันดับ 3 นะครับ ตามมานะครับอยู่ที่ 4,700 ล้านบาทนะครับ จาก อเมริกานะครับ ตลาดหลักทรัพย์อเมริกา สิงคโปร์นะครับ 800 ล้านบาท ฝรั่งเศส 400 ล้านบาท เนเธอร์แลนด์ 300 ล้านบาทนะครับ ก็ตามลำดับนะครับ ญี่ปุ่น 300 ล้านบาท ไต้หวัน 150 ล้านบาท เดนมาร์ก 140 ล้านบาท และอิตาลีนะครับ 12 ล้านบาทนะครับ Market Cap อ้างอิง ดูแบบ Pack Circle Chart นะครับ ก็ฮ่องกงนะครับใหญ่ที่สุด รองลงมาเวียดนามนะครับ อเมริกาครับ ตารางนี้จะแสดงเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงราคานะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ year to date ว่า DR ตัวไหนนะครับ มี ราคาปรับเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับ ด้านสีเขียวนะครับ ก็คือมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ นำโดย STEC นะครับ ราคาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีคือบวก 68.1% นะครับ STEC ก็เป็นบริษัท วิศวกรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ด้านอากาศยานและการป้องกันประเทศนะครับ อันดับ 2 รองลงมานะครับ มิตซูนะครับ 55.6% นะครับ เป็นบริษัทด้านวิศวกรรมในการผลิตเครื่องจักรอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้า เครื่องบินและเรือเชิงพาณิชย์นะครับ ส่วนอันดับ 3 นะครับ BYD นะครับ บวก 44.9% นะครับ ในกลุ่มสีเขียวนี่คือปรับตัวบวกนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ส่วนในกลุ่มสีแดงนี้นะครับ อันนี้จะติดลบนะครับ ลบเยอะที่สุดก็คือ FPVTVN นะครับ อันนี้จะเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีของเวียดนามนะครับ ให้บริการ IT Solution และ Digital Transformation นะครับ อันดับ 2 นะครับที่ติดลบนะครับ Novo B นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริษัทยาของเดนมาร์กนะครับ อันดับ 3 นะครับ Apple นะครับ ติดลบไปถึง 21.8% นะครับ อันดับ 4 Nike นะครับ LVMH นะครับ ตามลำดับนะครับ เพื่อนๆสามารถดูไว้เป็นตัวอย่างอ้างอิงครับ อันนี้แอดทำมาเพื่อเป็นตัวอย่างอ้างอิงนะครับ ในการเลือกพิจารณาลงทุนนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับหุ้นหรือว่าดัชนีอ้างอิงตัวไหนนะครับ มีทิศทางไปทางด้านไหนนะครับ เรามาดูจำนวน DR จากแต่ละผู้ออก DR กันบ้างนะครับ ว่ามีใครบ้างและมีจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ อันดับ 1 นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ มี DR 41 ตัวนะครับ เยอะที่สุดนะครับ อยู่ที่ 41 ตัว อันดับ 2 รองลงมานะครับหยวนต้านะครับ 30 ตัว อันดับ 3 นะครับ หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ 26 ตัว อันดับ 4 KKP นะครับ เกียรตินาคินภัทร 10 ตัวนะครับ อันดับ 5 KGI นะครับ 8 ตัว และอันดับ 6 นะครับ บริษัทหลักทรัพย์พายนะครับ 4 ตัวนะครับ ก็ทั้งหมดมี 6 ผู้ออก DR นะครับ และมี DR รวมกันทั้งหมด 119 ตัวนะครับ มาดูมูลค่าหลักทรัพย์จากแต่ละผู้ออก DR บ้างนะครับ ว่า DR ที่ออกมานะครับ มีมูลค่าหลักทรัพย์รวมกันเท่าไหร่นะครับนำโดยหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ มี DR ที่มีมูลค่ารวมกัน 18,000 ล้านบาทนะครับ รองลงมาคือธนาคารกรุงไทยนะครับ DR รวมกัน 14,000 ล้านบาทนะครับ อันดับ 3 นะครับหยวนต้านะครับ 1,600 ล้านบาทนะครับ อันดับ 4 KGI 500 ล้านบาท อันดับ 5 KKP นะครับ 224 ล้านบาท และอันดับ 6 นะครับ บริษัทหลักทรัพย์พายนะครับ มีอยู่ที่ 73 ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับ DR ของเดือนพฤษภาคมที่เพิ่งจบไปนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ www.set.or.th นะครับ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทร บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า ธนาคารกรุงไทย และบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามและไม่พลาดโอกาสในการลงทุนใหม่ๆที่อาจจะนำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิป แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ